ปรุงรสเลย
อันนี้ยี่ห้อเดียวกับไอ้ซีอิ๊วขาวที่หนูต้มจับฉ่ายอะค่ะ
ปลานิลลง
นี่ค่ะทีละครึ่งนะคะ
ต้องผัด2 ครั้งเหรอฮะ
ค่ะ ไม่งั้นเยอะไป
ต้นหอมขึ้นช่าย
ค่ะ
แบกกระทะยามเช้า มีทั้งหมดกี่ใบนะ3 ใบ
3 ใบค่ะ
3 ใบใบใหญ่ๆ นู่นใบใหญ่สุดอยู่นู่น หยิบเองแบกเองผัดเอง
<laughs>
ล้างเองด้วย
ค่ะทุกอย่างค่ะ
<laughs>
นุ้ยขอพริกนุ้ยจ้าขอพริกหน่อยพริก
พริก
เอามาก่อนมาก่อนมา เอาเท่าที่ได้มาก่อน
มา ครับนี่
โอเค
ช่วงเวลาเร่งด่วน
เดี๋ยวนะหมอปลาหนูก่อนจ้าอาจารย์มานี่ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นปลานิ
ปลาดุก ปลานิล
ลผัดเต้าเจี้ยวค่ะอาจารย์
ปลานิลผัดเต้าเจี้ยวนี่ปลานิลทอดมาเรียบร้อย
ค่ะ
ร้านพี่อ้อมก็มีหลากหลายปลานะสลับสับเปลี่ยน
ค่ะ
อันนี้มาดูปลานิลผัดเต้าเจี้ยวครับ มองไกลๆที่แรกนึกว่าปลาดุก เต้าเจี้ยวมา ให้เต้าเจี้ยวของเชฟหอมเนาะ
จ้า
ปรุงรสเลย
อันนี้ยี่ห้อเดียวกับไอ้ซีอิ๊วขาวที่หนูต้มจับฉ่ายอะค่ะ
นกกระเรียง
ค่ะ
เต้าเจี้ยวโบราณไม่น่าหอม พูดถึงคลิปนั้น พอบอกว่า ใช้ยี่ห้อไหนปุ๊บคนเดินหาซื้อตาม ซีอิ๊วขาวตา
แต่ซีอิ๊วเขาอร่อยนะคะไม่เค็มมาก
นกกระเรียงใช่ ใช่
หอม
สูตรโบราณ อันนี้ก็ตราเดียวกันฮะตา นกกระเรียง ปลานิลลง
นี่ผัดทีละครึ่งนะคะ
ต้องผัดสองครั้งเหรอฮะ
ค่ะ ไม่งั้นเยอะไป
ขิง
ค่ะใส่ขิงลงไปค่ะอาจารย์
พริกลง ต้นหอมขึ้นช่าย
ค่ะ
แล้วก็สไตล์คล้ายๆ
เรียบร้อยค่ะ
ปลาผัดขึ้นช่ายเนาะคล้ายๆ
ค่ะ คล้ายๆนั่นแหละค่ะ
ใช่ อย่างนี้เราตักถุงเท่าไหร่ฮะ ปลานิล
50 ค่ะอาจารย์
ปลานิล50
ถ้าเป็นปลานิล50แต่เป็นปลากระพงก็ต้อง60ค่ะ
ครับ
นุ้ยอย่าลืมหั่นพริกนุ้ย
อืมคึกคักแล้วครับ
ปลาทูตัว25แกงหมูยอดมะพร้าว
ก็ร้านพี่อ้อมอยู่ตลาดโพธิ์สามต้นนะ อันนี้ซอยอิสรภาพ27ฝั่งนี้ฝั่งถ้าด้านเข้าอีกด้านหนึ่งก็อิสรภาพ29ฮะ
ขึ้นทุกอย่าง อากาศมันร้อนไงอาจารย์
ใช่
กะหมูก็ทานน้อยน้ำหนักก็ไม่ขึ้นไก่ก็ทานน้อยน้ำหนักไม่ขึ้น
ใช่ อ่า
ไข่ออกมาน้ำปริมาณน้อยราคามันก็ต้องโดดตามธรรมชาติมันเป็นกลไกของธรรมชาติอะค่ะ
ก็ ใช่ ใช่
ถ้าผลผลิตออกมาน้อยแม่ค้าก็ต้องมาขึ้นราคากับเรา
อืม
ทุกอย่างมันทุกอย่างใช่ใช่ใช่ทุกอย่าง
ตามสภาวะเศรษฐกิจ อ่ะมาแล้วนะตักให้ลูกค้าเลยครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เราแยกเต้าหู้ไว้
ค่ะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตักไปตักมาเละหมด
เพราะ เละหมดอืม
เต้าหู้ก็จะชวนกันเละหมดในหม้อ
นี่ครับ ก็ร้านพี่อ้อมก็เนี่ยนะฮะซอยอิสรภาพ27นะที่เห็นข้างหน้าเนี่ยอยู่ในตลาดโพธิ์สามต้นหรือเข้าด้านหลังก็เข้าทางซอย29ก็ได้ เปิด
เข้าซอย29ก็ทะลุมาได้ค่ะ
ใช่ครับ
ทะลุซอยเข้ามามีผักสดมีของสดมีหมู
อืม ตอนนี้เมนูคนสั่งออเดอร์ข้าวกล่องมาเยอะนะฮะ
เยอะค่ะเยอะมาก แต่ว่ากำไรน้อยค่ะแต่ว่าเราอาศัยปริมาณ
ถ้าใคร ฮะ ใช่ ก็ใครจะติดต่อ ให้ไปออกร้านหรือว่าเข้ากล่องก็นู่นนะฮะร้านพี่อ้อม 086พี่อ้อม
ขอบคุณนะคะ
อ่า
509 7263ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง086 50
086-509-7263ค่ะ
ใช่นี่ครับ
โทรช่วงบ่ายโทรมาเลยค่ะ
ได้ครับ นี่ นี่ครับเพื่อนๆ
นุ้ยทำไมนุ้ยไม่เอาไข่ใหม่เอามาผ่าไข่ที่อยู่ในถุงที่มาจากตลาดอันนี้เหรอ
ปลาผัดเนี่ยออกมาช้าเหลือแค่นี้แล้วปลานิล ปลานิล
อันนี้เหรอ
ผัด เรียกว่าอะไรเชฟทองเขาเรียกว่าปลานิลผัด ผัดขิงเหรอผัดเต้าเจี้ยว มันก็คล้ายๆกับ ปลาผัดขึ้นช่ายแหละ
80จ้ะ
แต่ว่าจะใส่ขิงใส่อะไรเยอะ เพื่อ วันนี้ก็ยำ